Hotline Thailand.
มาถึงช่วงสีสันแห่งกองทัพนะคะ วันนี้เราขอแสดงความยินดีกับหน่วยงานโรงพยาบาลอานันทมหิดลจังหวัดลพบุรีค่ะ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ได้รับรางวัลการตรวจสอบและประเมินผลการพัฒนาคุณภาพชีวิตกำลังพลและครอบครัว และประสิทธิภาพของหน่วยทหารกองทัพบกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กันค่ะ
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ การช่วยเหลือและส่งเสริมให้โอกาสครอบครัวพี่น้องกำลังพล รวมถึงการดูแลรักษาประชาชนให้มีคุณภาพ เสมือนการให้กำลังใจและเป็นการพัฒนาบุคลากร ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง นี่เป็นนโยบายของกองทัพบกสีสันแห่งกองทัพวันนี้เราไปกันที่โรงพยาบาลอนันทมหิดลจังหวัดลพบุรีค่ะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของกองทัพบกไทย สังกัดกรมแพทย์ทหารบก โดยมีพลตรีวิสุทธิ์ศรีจันทราพันธ์เป็นผู้อำนวยการ ซึ่งให้บริการทั้งข้าราชการทหารและพลเรือน รวมถึงพี่น้องประชาชนทั่วไป ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี มีประวัติอันยาวนานกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ปี
โรงพยาบาลได้ตั้งมาตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด รัชกาลรัชกาลที่แปดนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลนะครับ ได้กรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับเสด็จมาเปิดอาคารแห่งแรกนะครับโรงพยาบาลนะครับนั่นถือเป็น วันสถาปนาของโรงพยาบาล
โรงพยาบาลอนันทมหิดลเป็นโรงพยาบาลทหารส่วนภูมิภาคขนาด สี่ร้อย เตียง สังกัดกรมแพทย์ทหารบก มีภารกิจหลักดำเนินการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลและการเวชกรรมป้องกัน นอกจากนั้นยังมีหน้าที่เป็นโรงพยาบาลเพื่อฝึกอบรมและวิจัยตามนโยบายที่ได้รับมอบหมาย โดยเน้นที่นโยบายจากกองทัพบกอาทิ ด้านการดูแลสวัสดิการของกำลังพลชั้นผู้น้อย ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตกำลังพลและครอบครัวด้านสิทธิกำลังพล ด้านประสิทธิภาพหน่วยกองทัพบก ด้านอุดมการณ์ทหาร ซึ่งนโยบายดังกล่าวทางหน่วยงานโรงพยาบาลอนันทมหิดล ได้ปฏิบัติเป็นผลสำเร็จและเป็นรูปธรรม ทำให้เป็นหน่วยงานที่ได้รับรางวัลการตรวจสอบและประเมินผลการพัฒนาคุณภาพชีวิตกำลังพลและครอบครัว และประสิทธิภาพของหน่วยทหารกองทัพบก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
รางวัลนี้เป็นรางวัลเพื่อให้หน่วยทหารทั้งหมดนะครับได้มีขวัญกำลังใจเพื่อจะได้มีการกระตุ้นให้เกิดการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆโรงพยาบาลอานันทมหิดลของเราเนี่ยนะครับเราจะมีการวางแผน ในลักษณะของการระดมสมองนะครับ การระดมสมองนี่เราจะมีการระดมสมองในทุกๆระดับ นะครับไม่ใช่เป็นทางเรื่องของการสั่งการอย่างเดียวเราจะมีการระดมสมองในระดับล่างระดับกลางระดับบนนะครับมีการในรูปแบบของการประชุมในรูปแบบของการ ประชุมสั่งการนะฮะหรือในรูปแบบของการประชุมของชุมชนนะในโรงพยาบาล นะครับเสร็จแล้วเราจะมีการวางแผนล่วงหน้านะครับตลอดหนึ่งปีนะครับเสร็จแล้วเราจะมีการแตกเป็นโครงการย่อยๆเพราะฉะนั้น เราจะเราจะได้โครงการหรือแผนงานซึ่งสามารถที่จะตอบปัญหา นะครับสิ่งที่เป็นปัญหาของชุมชนในโรงพยาบาลหรือกำลังพลได้ถูกต้องเรามองเรื่องของสิทธิประโยชน์ของกำลังพลว่า ทุกคนจะต้องได้รับสิทธิประโยชน์ที่ที่เท่าเทียมกันต้องได้รับสิทธิประโยชน์ครบตามที่ตามระเบียบสิ่งนี้ก็คงจะอยากฝากให้กับทางกำลังพลนะครับว่าขอให้เราทำหน้าที่นะครับตามบทบาทของเรานะครับให้ดีที่สุดนะครับนะในอนาคตก็จะ กลับมาที่ตัวเราเองนะครับเมื่อองค์กรดีมีประสิทธิภาพนะครับก็จะกลับมาที่ตัวเราเราก็จะมีความสุขในการทำงานนะฮะมีความสุขในการอยู่กับครอบครัวมีครอบครัวที่มีความสุขนะอบอุ่น นะครับนะแล้วก็เราสามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่ดีขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นวัฏจักรไม่สิ้นสุด
สีสันแห่งกองทัพวันนี้เราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคณะผู้บริหาร คณะแพทย์และพยาบาล รวมถึงเจ้าหน้าที่และกำลังพลของหน่วยงานโรงพยาบาลอานันทมหิดล และขอชื่นชมผลงานที่เป็นรูปธรรมจนได้รับรางวัลจากกองทัพบก ดังค่านิยมของโรงพยาบาลอานันทมหิดลที่ว่า วิชาการทันสมัย ใฝ่ใจมาตรฐาน บริการด้วยจิตใจ เคียงวินัยคู่จริยธรรม
Hotline Thailand.